มาดูความเชื่องช้าของ เจ้าหอยทาก ในชีวิตของเขา อันนี้หอยทาก ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ ผมเคยเอา เมือกเก็บเมือกเขามา ทาหน้าอยู่ ทาได้นะ มันทาได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ เก็บเมือกหอยทากนะครับ ให้ พี่น้องดู ว่ามันเป็นยังไง เขาเรียกว่าเมือกหอยนะครับ หรือน้ำหอย นี่นะหอยทากไอ้พวกนี้นะครับ มันจะ สร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรนะครับ มันจะไปกินพวก กิ่งแก้วมังกรนะครับ พวกแก้วมังกรต่างๆ เนี่ยสร้างความเสียหาย แต่ก็เราก็ไม่รู้ว่าประโยชน์จริงๆของมัน มียังไง เนี่ยดูหน้าตาของเขาสินะ ดูหนวดเขาจึ๊กจือยึกยือ นะครับ ตรงหนวดของมันมียืดมีหดได้ ไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มีประสาทสัมผัสเป็นยังไง เนี่ยดู ตรงหนวดของเขานะครับ ยืดหดยืดหดไป ตรงบริเวณ ผิวหนังของเขาไอ้นี้มันไม่ มันไม่มีเปลือกนะครับ หอยพวกนี้มันไม่มีเปลือกนะ ไม่ใช่หอยฝาเดียวนะ อันนี้หอยไม่มีฝา นะครับ นี่ก็จะ กระดองนะครับ เปลือกของเขาก็จะแข็ง นะครับ แข็ง แล้วก็เป็นลวดลายที่ สวยนะครับ ถ้าศิลปะ นะครับ มองในเชิงศิลปะก็จะสวยอยู่นะครับ กระดองเปลือกเขาก็จะแข็งๆ สามารถที่จะเอาไปเป็นทำพวงกุญแจได้ แล้วก็ลำตัวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหอยชนิดนี้มันกินได้หรือเปล่า แต่ผมเคยเคยเห็น คลิปของประเทศลาวนะครับ เขาเอาหอยประเภทนี้ ไปต้มแล้วกิน ผมเคยลองเอาไป ไปจี่นะครับ ไปจี่เมือกเยอะเยอะ ผมก็เลยไม่กล้านะครับ ผมก็เลยไม่กล้ากิน นะครับ แต่ผมคาดว่ามันน่าจะกินได้แล้วล่ะนะครับ กินได้ได้ แต่ก็ไม่กล้าไง นะครับ เกิดว่ากินแล้วตายเหมือนไซยาไนด์ ทำไง ใครจะมาพิสูจน์ให้ ดูครับ ดู ผมจะจับดูนะ ผมจะจับดู ดูปฏิกิริยา ดูหนวดของเขาก็ได้ ดูเช็คนะครับ ถ้าแตะหนวดปุ๊บ เขาจะหดทันทีไง เขาจะม้วนหดเลยครับ ม้วนหดเลย ผมจะจับดูนะ จับดูนะ ฟืบ แล้วเขาจะดูปฏิกิริยาของเขา เนี่ยเขาก็จะหดครับ ดู เนี่ยเอ้ยหอย หอยเอียเอ้ยหน้าตาน่าเกลียดมาก เยีย นี่ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ เนี่ยนั่นนั่นนั่นดู ดูแคม มีลักษณะเป็นแคมด้วยนะครับ แคมนอกแคมในวาย หอยบ้าเลย อยากดูน้ำหอยไหม เดี๋ยวผมจะแตะให้ดูน้ำหอย ดูน้ำหอยนะ นี่ครับ ทะลึ่งสักหน่อยนะคลิปนี้เราจะทะลึ่งทะลึ่งสักหน่อยนะ ดูน้ำหอยครับ มาดูครับ ไม่ ดูน้ำหอยครับดูเมือกหอย มันก็จะเหนียวเหนียว เริ่มแล้วครับนี่เห็นไหม หอยมันไม่เป็นหอยไม่มีฝาครับ หอยไม่มีฝาเนี่ยเมือก ทุเรศชิบหายเลยหอยไม่มีฝาครับ น้ำหอยครับน้ำหอย เอาปล่อยไปก่อน เดี๋ยวเขาน่าจะมาเล่นด้วย เอามาปล่อยตรงนี้แล้วกันนะครับ ปล่อยตรงนี้แล้วกัน เจ้าหอยน้อย โอเคครับ